เราจะไปพูดคุยสอบถามเพิ่มเติม แล้วก็ชวนมองภาพไปข้างหน้าพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วันวิชิตบุญโปร่ง อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมพลและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ที่ให้เกียรติในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ผมก็อาจจะต้องขออนุญาตสลับสลับกันไประหว่างสอบถามพูดคุยกับอาจารย์กับอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอาจารย์ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตถามในมุมมองของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับอาจารย์ ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ มองเห็นความขัดแย้งที่มันกลายเป็นเรื่องของประเทศเราเนี่ยในภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ยังไงครับ
คือเอาตั้งแต่เริ่มต้นน้ำเลยครับปัญหาก็คือมันการขัดกันในผลประโยชน์ของของผู้นำของทั้งสองประเทศอันนี้เรียงตรงไปตรงมาครับ
ครับ
ว่าผลประโยชน์ใดๆหรือไปตกลงหรือหักดีลกันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันกลายเป็นความบาดหมางแล้วก็เป็นการลุกลามกระทบความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างประเทศและกระทบยังลงมาอย่างพี่น้องประชาชนของทั้งสองชาติด้วย
อืม
อันนี้คือในทางการเมืองเราบอกว่าโอเคมันแก้ไขได้ด้วยการเจรจาทางการทูตการพูดคุยแต่ขณะเดียวกันเนี่ย บาดแผลที่มันจะลุกลามบาดหมางกันต่อไปเนี่ยมันยังไม่พูดตรงๆครับจะกลายเป็นแผลเป็นอีกหลายปี
ครับ
นะครับดังนั้นต้องยอมรับครับว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดและสิ่งที่ตามมาคือผลของการสูญเสีย ไม่ว่าฝั่งเราหรือฝั่งเขาและผู้ที่รับผลกระทบสูงสุดคือประชาชนกลายเป็นเหยื่อของอ่าของความความขัดแย้งความรุนแรงของการปะทะกันทำสงครามครั้งนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มาตรการต่อมาจากความล่าช้าของการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มันลุกลามมาเกือบสองเดือนเศษเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าประชาชนเนี่ยลดพื้นที่ความเชื่อมั่นใช่ไหมครับและขณะเดียวกันก็เพิ่มบทบาทความไว้วางใจกองทัพก็เชื่อมั่นว่ากองทัพอย่างน้อยเนี่ยเรื่องการแก้ไขปัญหาอธิปไตยชาติเนี่ยจะไม่อ่าอะไรไม่ล่าช้าเมื่อเทียบเคียงกับการอ่าการเพิกเฉยของฝ่ายการเมืองแต่นั้นหากไม่เกิดภาวะสงครามในห้วงวันอย่างวันเนี้ยเราก็จะไม่เห็นปฏิกิริยา react ของจากฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะจากกระทรวงการต่างประเทศก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีแพทองธารออกมาประณามหรือออกมาชี้แจงเนี่ยซึ่งเราต้องการบทบาทอย่างเงี้ยก่อนนั้นเนี่ยนะให้มันมันเร็วกว่านี้ก่อนที่เป็นอยู่ดังนั้นเราก็เห็นว่ามันมันเป็นผลสะเทือนและผลกระทบที่จะตามเป็นลูกโซ่นะครับเพราะต่อไปเนี่ยถ้ามองว่าการเมืองชั้นในภาพใหญ่ขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นเรื่องการต่อสู้ระหว่างสองประเทศละ จะถูกดึงลากเข้าไปดูเกมการเมืองที่พูดง่ายว่าชาติมหาอำนาจจะกลายเป็น third party จะเข้ามาดูเข้ามาแทรกแซงหรือแสดงความข้อความห่วงใยว่าการดำเนินการของการจะยุติการปฏิบัติการรบเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับมันจะเกี่ยวข้องกันทั้งสิ้นนะครับตอนนี้กัมพูชาก็เล่นเกมเร็วนะครับยื่นหนังสือไปยังให้อย่างคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยนะ ยู เอ็น เอส ซี อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ชี้ให้เห็นแล้วเราว่าคือเขาเล่นเกมการเมืองระหว่างประเทศเร็วไปในขณะเดียวกันเราก็มองว่าเขาเล่นแบบนี้แสดงว่า พื้นที่ทางทหารหรือความได้เปรียบทางการรบเนี่ยไม่น่าใช่เขาน่าจะมีการสูญเสียพอสมควรเพียงแต่ว่าเขาควบคุม รายงานความความเสียหายของเขาได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มาแนวทางที่คิดว่าเราสามารถไปฟ้องโลกไปอธิบายแล้วก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนทั้งภาพทั้งคลิปกรณีที่ว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ได้รับผลกระทบที่พูดง่ายๆว่า กัมพูชาได้ละเมิดกฎทางการปะทะการทำศึกสงครามอย่างเช่นพื้นที่อาศัยของประชาชน
ครับ
โรงพยาบาลสถานศึกษาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะแม้กระทั่งนักการทูตนะครับเขาจะไม่สร้างผลกระทบกันแต่กัมพูชาแหกกฎหมดเลยแม้กระทั่งนักการทูตของเขาเองนะครับที่เป็นหลานฮุนเซนเนี่ยคือไม่แผ่วเลยนะครับคือละเมิดนะ
อืม ครับ อืม
Code of Conduct หรือหลักจริยธรรมที่ว่าเออไปพูดไปโพสต์หรือไปแสดงความรู้สึกที่ว่าเอาเนี่ยทั้งแซะและขณะเดียวกันเป็นเรื่องคือคือในความรู้สึกว่าอ่าไปพาดพิงผู้บัญชาการทหารอากาศว่าให้ตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องบินไอ้อย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้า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 ไม่เป็นทูตเนี่ยผมยังเชื่อว่าเป็นเกรียนคีย์บอร์ดทางฝั่งนู้นผมยังมั่นใจว่าเออไอ้เงี้ยเข้าใจได้
อืม
แต่ในสถานะแบบนี้แสดงว่าเขาเล่นเกมการเมืองที่นอกนอกกฎนะครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็เล่นเกมตามที่ว่าอะไรที่จะนำไปสู่ความได้เปรียบเพราะว่ากัมพูชาเชื่อว่าเกมการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเขาไม่น่าจะเป็นรองไทย
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องเล่นการเมืองแบบปูพรมทุกมิติในขณะเดียวกันก็ต้องฟ้องโลกให้ให้เห็นด้วยนะครับ
ครับ อาจารย์ครับ ประเด็นหนึ่งที่อยากจะตอบประเด็นกับอาจารย์ก็คือกัมพูชาดูเหมือนจะเล่นเกมการเมืองนอกกระดานน่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนอกกระดานดูจะนอกกระดานมากๆ ก็คือการโจมตีที่ดูเหมือนจะมีเป้าหมายเป็นพลเรือนเนี่ย
ใช่ใช่
อาจารย์มองว่า
ครับ
เอ่อ กัม- กัมพูชาคิดอะไรอยู่อะครับ ทำไมถึงนอกกระดานมาไกลถึงขนาดนี้
อ่ะ คือถ้ามองแบบ worst scenario นะเขาว่ามันไม่ควรทำแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะเสี่ยงหรือประนามแต่ ผมคิดว่าเขามองการไกลว่าเขานำไปสู่การเปลี่ยนเกมอย่างหนึ่งคือว่าเขาเชื่อว่าถ้าทำไปอย่างเป้าหมายผู้บริสุทธิ์ ผลกระทบมันจะชิ่งไปอย่างใครไปยังรัฐบาลครับคุณจอมพล
อืม
ประชาชนจะเกิดอาการเกรี้ยวกราดเฮ้ยเพราะคุณใช่ไหม มันมันนำหาเพราะพวกคุณใช่ไหมอันนี้หลักจิตวิทยานะเขาคาดหวังตรงนี้
ครับ
หรือความล่าช้าความอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเราไม่อยากให้ผู้ผู้บริสุทธิ์กลายเป็นตัวประกันของความขัดแย้ง เขาเล่นเกมตรงนี้ก็แสดงว่าเขาทิ้งไพ่บอมไปอย่างรัฐบาลเพราะแน่นอนต้องยอมรับคุณจอมพลท่านผู้ชมครับพื้นที่ความไว้วางใจความชอบธรรมการดำรงอยู่ของคุณแพทองธารเนี่ยณเวลานี้ต้องถดถอยไปนับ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 ถอยหลังอ่ะ
ครับ
ถ้ายังอยู่หรือแม้กระทั่งรอศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกว่าจะถึงเหตุการณ์กว่าจะชี้วินิจฉัยเนี่ย ความบอบช้ำอะไรอารมณ์อารามของผู้คนมันจะเดินทางไปไกลขนาดไหนซึ่งมันไม่ดีต่อรัฐบาลทั้งสิ้นต่อให้คุณทักษิณวันนี้ออกมาโพสต์ออกมาอะไรต่างๆเนี่ย แล้วแล้วเขาถนัดในเกมที่เล่นในการโพสต์การเล่นชิงข่าวนำมาก่อนเนี่ยอย่าลืมนะเขาเขาอ้างลุงเขาจะมีไอ้คลิปแบล็กเมลมีเอกสารต่างๆที่เขาอ้างว่ามียังไม่ปล่อยแล้วในภาวะที่สงครามเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าทำมาควบคู่ความสูญเสียแล้วก็การกระทบชิ่งไปยังฝ่ายการเมืองของเราเนี่ย คุณจอมพลนึกผมนึกภาพไม่ออกเลยว่ารัฐบาลจะรักษาจะ เก็บทรงตรงนั้นต่อได้อย่างไร
ครับ
นะครับ
ครับ อาจารย์แล้วแล้วแล้วอย่างนี้สมดุลของมันคือยังไงครับ คือหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกัมพูชาพยายามเล่นนอกเกม มีผลหวังผลทางจิตวิทยา แต่ในขณะเดียวกันโอ้โห มันก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่กลับไปยังรัฐบาล สมสมดุลของมันในระหว่างที่เราอาจจะต้องมีท่าทีอย่างไรต่อกัมพูชาต่อจากนี้
ครับ
ว่าหนึ่งเฮ้ยคุณเล่นแรงไปแล้วเราเล่นกลับไปเลยดีไหม กับสองก็มีความพยายามบอกว่าเราก็ต้องรักษาเกียรติภูมิความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศด้วย สมดุลของมันมันควรอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
คือในทางยุทธวิธีทางการทหารเนี่ยผมว่าตอนนี้ให้อำนาจทางฝ่ายความมั่นคงกองทัพเข้าดำเนินการไปให้ให้สุดนะครับ
ครับ
จนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะตั้งโต๊ะแถลงนำไปสู่การขอเจรจาฝ่ายการเมืองไม่ใช่ว่าจะมาพูดให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยเขาขอเจรจาอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรอให้เขาเปิดพื้นที่ขอเจรจาก่อนไม่งั้นเขาก็จะเคลมบอกอ้าวไทยขอเจรจาผมกลัวใจโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมพูดอะไรไม่ไม่มีหูรูดนะนะเอาจริงนะไม่ได้
อืม ครับ
รู้จังหวะจากโคนเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยอย่าไปเขียนว่าปะทะเนี่ยเขาปะทะไปแล้วตอนนี้หกจุดเนี่ยไม่รู้ก็อยู่เฉยๆซะ
อืม ครับ
นะครับผมกลัวตรงนี้แหละบอกว่าทางนู้นก็ขอเจรจานะเหมือนสมัยตอนที่จะเปิดปิดชายแดนน่ะใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นยังไงล่ะคนก็เกิดความไม่เชื่อมั่นดังนั้นอยู่เฉยๆครับจนกว่าฝั่งนู้นคุณมาเน็ตหรือคุณเซนจะเปิดโต๊ะเจรจาขึ้นแถลงข่าวก่อน
อืม
นะเจรจาพูดได้ในเชิงลับแต่ในทางการทูตถ้าถ้าตอนนี้เขาไม่ยอมก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้องไอ้นี้นะฮะต้องต้องเลยค่ะเดียวกันต้องสร้างความเชื่อมั่นหลักประกันมีการเยียวยาพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
อืม
ครับ
อาจารย์มองความสัมพันธ์ของของของรัฐบาลกับกองทัพตอนนี้ยังไงครับ เพราะว่าสุดท้ายก็มีพูดพูดแบบง่ายๆ ซึ่งผมอาจจะเข้าใจผิด ถ้าผมเข้าใจผิดอาจารย์ก็แก้ให้ผมแล้วกันนะ คนข้างหลังคุณภูมิธรรมเนี่ยก็คือรัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยพูดง่ายๆก็เป็นคนที่มาจากกองทัพ
ครับ ครับ
มีความเชื่อมโยงกับกองทัพอยู่แล้วเอ๊ะเอ๊ะความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลที่มีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมที่อาจจะมากับกองทัพเนี่ยมันมันจะมีส่วนบวกหรือส่วนลบต่อสถานการณ์ต่อจากนี้ยังไง
อืม คือผมว่ากองทัพเนี่ย มาทำมามาทำตามเท่าที่อยู่ในอำนาจที่ให้บทบาทที่ให้ ผู้เอกณัฐพลอยู่ในภาวะที่ต้องกลายเป็นยาสามัญประจำบ้านต้องมาคอยแก้ต่างให้กับคุณทำรัฐบาล เห็นไหมฮะหลายเรื่องหลายราวอะว่าไอ้กองร้อยจิตวิทยากับปราสาทตาเมืองทมอะอะไรอย่างเงี้ยเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์พลเอกณัฐพลต้องออกมาแก้ออกมาถูกหลอกด่าให้ถูกด่าฟรีหลายเรื่องเรื่องที่บางทีความไม่เข้าท่าของการไม่แต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้หน้าที่บทบาทแต่ไม่ให้อำนาจเขานี่ไงนี่คือปัญหาส่วนหนึ่งละ
ครับ ครับ
นะครับนั้นนักการเนี่ยคือกอง ฝ่ายการเมืองก็คงให้อำนาจกองทัพแก้ปัญหาแบบแบบเบ็ดเสร็จอะแบบครบวงจรไปก่อน
ครับ
นะครับก็ไม่กล้ามาอีกแล้วแหละในในช่วงเวลาแบบนี้แต่ขณะเดียวกันต้องสงบปากสงบคำให้ดีด้วยนะครับ
อืม อ่าโอเคครับอาจารย์เข้าใจว่าอาจารย์น่าจะมีธุระนัดหมายต่อยังไงขอบคุณอาจารย์เบื้องต้นอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับและยังไงถ้ามีโอกาสจะขออนุญาตชวนคุยอาจารย์อีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์
ครับครับ ครับ ได้ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณจอมพลครับครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตมองภาพที่ย้อนกลับมาในเชิงของการบริหารสถานการณ์การบริหารสถานการณ์มันก็มีเรื่องของอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็มีการพูดถึงการเชื่อมโยงรัฐบาลกองทัพท่าทีของรัฐบาลความเป็นไปของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.